นึกว่าหายไปไหน มาตัดหญ้าอยู่นี่บ่ What happened? เครื่องตัดหญ้า 80 ปีแล้วเด้ บ่อยู่ซื่อเด้อ พ่อใหญ่นี่ ทำไมแกขยันอย่างนี้ ตัดไปพ่อใหญ่ จะทำแกไม่ให้ทำ ตัดหญ้าจ้า หน้าบ้าน แกเห็นข่อยย่างหมู่บ้านนี่ ข่อยจ่มว่ามันหญ้ารก ลาวเลยตัด ลาวเลยตัดให้ ว่าย้านงูนะ แกเลยว่า เออ เดี๋ยวฉันตัดให้ จักถ่ายบรรยากาศตอนเช้าที่บ้านนะจ๊ะ อยู่สองคนตายาย นี่แหละ สวนหน้าบ้านน้อยๆ ของเรา แดดดีดีมื้อนี้ แดดดีท้องฟ้าแจ่มใส แต่ว่าบ่ายๆ ฝนน่าจะตก เพราะเขาบอกประกาศมาแล้ว กรมอุตุ กรมอุตุว่า 70% เลย นี่ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย เช้าๆ แดดแอมแซม รู้จักบ่ <laughs> แดดแอมแซมแปลว่า ฮ้อนจี๊ดๆ บ่ หรือจั่งใด บัว รอแสงแดดกำลังจะเบ่งบาน ปลาหางนกยูง ไปทางนี้ ตัดหญ้าจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ พี่น้องจ๋า ที่รักขา อยากไปทะเล แต่ดูแล้วไม่น่าจะได้ไปนะคราวนี้ งานหลายอยู่บ้าน สิตัดแต่งหน้าบ้านนี่แหละ จัดสวนกันวันนี้ จัดสวนแล้วแล้วก็สิได้เวลาเฮ็ดกับข้าว นี่จ้ะ เราคนชอบลูกเขียว ตาชอบลูกแดงๆแบบนี้ กำลังดก ต้นเงาะ ต้นเงาะ 2 ปี ประมาณนี้ อันนี้ต้นมะนาว ต้นบักนาว สงสัยปลวกกินรากหมดบ่ มันคือเหลืองแท้นี่ เหลือง ไปแล้ว พ่อใหญ่ข่อย อองลองอองลองไปแล้ว ดอกโมก หอมหอมเลย หอมมากเลยจ้ะ ข่อยมักกินเขา คุณตาคนขยันของเรา เห็นว่าเรา 80 แล้ว งานจั่งซี้เราบ่ให้เฮ็ดเด้พี่น้อง แกทำเองทุกอย่างเลย เรารับผิดชอบแค่งานบ้าน ทำกับข้าว ซักผ้า ล้างจาน ล้างถ้วย ถูบ้านกวาดบ้านแหละ หน้าที่แม่บ้าน แต่ว่านอกบ้านนี่จะเป็นของแกคนเดียว แค่ผักข่อยเป็นคนปลูก เพราะว่าข่อยเป็นคนมือเย็นบ่ ปลูกอะไรก็ดกเนาะ จ้ะ นี่แหละ มันบรรยากาศตอนเช้าๆ ใช่มึง ส้มโอ ไม่น่าจะรอด ปลวก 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 โอเค ขอบคุณด้วยจ้า เจอกันวิดีโอต่อไปนะคะ ทุกคน ขอบคุณกำลังใจนะจ๊ะ ตัดหญ้าหน้าบ้านคุณตา คนเก่งของเรา ออกกำลังกายไปในตัวจ้ะ จุ๊บ